เฮ้ยลมกำลังอ่อนเลย
ใจเย็นๆไม่ต้องรีบเรารอจังหวะได้ อาจจะเซฟตัวแล้วนะ
ไม่ได้ยิน
ของโจเซฟสัญญาณไม่ถึงแอมยังไม่ถึง
นะ
ได้ แต่ว่าผมเนี่ยจะพากโจเซฟไม่ได้เพราะว่าของโจเซฟคีย์ไม่ค่อยดี
ของอยู่ไหนโจเซฟ
ครับ
อันเด็ดอันไหน อ๋อ แม่หาเน็ตไม่เจอ เจดีแล้ว
โจเซฟถ้าไม่ได้ยินให้สั่นขานะเข้าใจไหม
อือฮึ
ใส่อันนู้นให้หมดก่อนไอ้นี่เอาไว้ทีหลังหนูต้องใส่ตัว
อย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งจับ
เดี๋ยว
นี่ไม่ต้องจับหนูต้องใส่ตัวให้
อ๋อ
มันไม่ได้ของมันต้องใส่พร้อมกันเลย
เรียบร้อยก่อน อุ้ย
ใช่ของมันต้องเสียบนี่พร้อมกับไอ้นี่เลย ใจเย็นๆ มันจะพร้อมกันมันต้องใส่นี่ก่อน
ไม่เอาแล้ว
ดู
อ๋อ
ให้เรียบร้อยโจเซฟ ไม่ต้องรีบค่อยๆ
อยู่ไหม โอเค
ให้ดัง ดูด้วยข้างไหนเข้าข้างไหนออก
ใช่ไหม
โอเค
อยู่ไหม
โอเค
ข้างบนนะมีเกี่ยวไหม
ข้างบนล็อก อันนี้ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้สองตัวใช่ไหม ตัวนี้ก็ได้โอเค ไม่ใช่ตัวนี้กับตัวนี้
ไม่ใช่ แน่นเกินไหมนะลูก
ท่านแน่นปรับท่านแน่นปรับแน่นไหมโอเค
พอดีตัวแล้ว
โอเคพอดี
อันนี้มันพอดีใช่ไหมอ่ะ ให้ลงพอนี้
ไม่ต้องตกใจใจเย็นๆโอเค
ลองพูดได้ยินไหม อ่ะโอเค ทีหลังคงไม่ต้องเอามานะโจเซฟ
โอเค มือล้วงจากข้างใต้ โอเค
ทางนี้
ล้วงจากข้างใต้ฝั่งโน้น โอเค กลับตัวกลับตัว
กลับตัวก่อนกลับตัวก่อนไม่ต้องกลัว โอเค
ผมพูด ใช่ไหม
ใช่สัญญาณมันขาดสัญญาณมันขาดหายแต่ของผมได้ยินชัด
โอเคโอเค
โอเคไม่ต้องรีบดูลมดูแรงลม ถ้าแรงลมคิดว่าพร้อมโอเค
เตรียมพร้อมแล้วนะตอนนี้
ทราบกำลังดูอยู่
ดูลมนะถ้าลมแรง
เนี่ย
ดูจังหวะเอา ถ้าคิดว่าไปได้ไป ดูลมก่อน
ตัวสวยมากเลย
จับที่นั่งไปเยอะเซฟจับที่นั่ง เรียบร้อยไหมเรียบร้อยสองขา ตัดซ้ายนิดซ้ายนิด ไว้ตรงไว้ตรงไว้ พยายามบังคับให้ไปข้างหน้าอย่าดึง ขวา ขวาจะใช้ขวา ชี้ไว้ชี้ไว้ไปเรื่อยๆไปข้างหน้าเรื่อยๆ แอมลองภาค ขวาจะใช้ขวา
โจเซฟได้ยินไหมถ้าได้ยินผมแกว่งขา โอเค โจเซฟนะ ดึงขวาอีกนิดนึง ซ้ายปล่อยดึงขวาโอเคมุมนั้นแหละมุ่งหน้าตรงไป ตรงไปนะตรงไปอย่างเดียวตรงไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆ ให้คีบไว้พอตึงนะคีบไว้พอตึง มันจะมีเอฟเฟกต์นิดหน่อยก็เป็น thermal อย่าตกใจ ไปก่อนตรงไปก่อน ขวา90องศา พอตรงไป นั่งสบายไหม โอเคดึงซ้ายกลับมา180องศานะดึงซ้ายกลับมา180ค่อยๆดึงนะไม่ต้องมาก ค่อยๆดึง อีก180อีกให้ขนาน กับถนน โอเค ซ้ายไปอีกซ้ายอีกเยอะๆซ้ายอีกเยอะๆ180องศาดึงขวา180องศาดึงขวา180องศา ดึงขวา180องศาดึงอีกขวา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 อีกอย่าเพิ่งหยุดขวาอีกขวาอีกขวาอีก อีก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  โอเคปล่อยตรงไป ตรงไปตรงไปเรื่อยๆตรงไปตรงนั้นแหละตรงไปตรงไป ซ้ายมามุ่งหน้าเข้ามา landing นะ ซ้ายมุ่งหน้าเข้ามา landing โอเคมุ่งตรงมา landing มุ่งตรงมา landing มุ่งตรงมาอย่างเดียว มุ่งตรงมาอย่างเดียว keep ไว้ keep ไว้ อย่าตกใจ มุ่งตรงมามุ่งตรงมา มุ่งตรงมา landing มุ่งตรงมา ขวานิดนึงขวาขวาออกไป ขวาอีกขวาดึงแล้วอย่าเพิ่งปล่อยดึงแล้วอย่าเพิ่งปล่อย โอเค มุ่งตรงมา landing ขวาอีกอย่าเข้าต้นไม้ดึงขวา โอเคมุ่งตรงมาเตรียม landing คุณดึงแล้วอย่าคุณอย่าปล่อย กลับกลับกลับ เอาร่มลงเลยเอาร่มลงเลยแล้วเดี๋ยว เอาร่มลงเลยเอาร่มลงด่วนเลย เซฟโอเคไหมปลอดภัยไหม
โอเค ตอนจะเซฟบินลมแรงเลย
ถ้าพร้อมก็บินมาเลย landing ได้เลย หรือว่าแล้วแต่โจเซฟลงปลอดภัย
ไงบ้างพี่
ฮะ
มาแล้ว โอเค ลมแรงกว่าผมอีกตอนพี่ลง เมื่อกี้ตอนพี่ลงขึ้นเลยขึ้น
เฮ้ย ผมบอกให้ไหมทำไมร่มมันแกว่งมากอ่ะ เพราะคุณดึงขวาแล้วคุณปล่อย ดึงขวาแล้วคุณปล่อย มันก็กลายเป็นอย่างเงี้ย เหมือนปั๊มอ่ะ ผมบอกให้ดึงขวา คุณต้องดึงค้างไว้